บางครั้งเราเจอคนที่แบบ คนที่ขี้โกรธหรือคนที่แบบขี้โมโหบางทีเราไปเจอเขาอยู่กลางถนนเขาบีบแตรเป็นเป็นเป็นเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าที่เขาบีบแตรเป็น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 นั่นน่ะที่เขารับไม่ได้เพราะอะไรเขาอาจจะโตมาในสภาพแวดล้อมแบบเดียวกันกับใบเตยก็ได้หรือแบบเดียวกันหรือหนักกว่าใบเตยก็ได้ที่พ่อแม่ฆ่ากันหรืออะไรเงี้ยเอามีดวิ่งไล่กันตอนเมาอย่างเงี้ยมีนะเคสที่นิกกี้คุยมาหนักๆก็มีนะพ่อแม่แบบเป็น feel ว่าเด็กน้อยคนนึง 7-8 ขวบอะต้องมานั่งห้ามแม่ฆ่าพ่อ นั่งห้ามเขาทะเลาะกันไม่ธรรมดาไปของใบเตยอ่ะของเคสนี้คือ ห้ามฆ่ากัน <laughs> เข้าใจปะเด็กน้อยคนนึงต้องอยู่ตรงกลางระหว่างแม่ที่กำลังถือมีดแล้วกำลังจะวิ่งไล่แทงพ่ออย่างเงี้ยมันแรงกดดันมันต่างกันเข้าใจปะถ้าสมมุติเราไปเจอใครอ่ะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาโตมายังไงบางทีเราอาจจะต้องให้อภัยคนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะเราเองเราก็เคยใบเตยเข้าใจปะว่าใบเตยก็โตมาในสภาพที่แบบที่มันทำให้เราเป็นเราแล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นนะ เราอยากที่จะเผชิญเราอยากที่จะเป็นคนกล้าเราอยากเป็น working woman ที่แบบดูเก่งไปหมดอะไรเงี้ยแต่เราทุกคนก็ไม่ได้สามารถเป็นได้เพราะว่าในบางมุมบางทีมันมีแผลบางอย่างชัดยังว่าทำไม คนเราจัดการความเครียดหรือเจอความเครียดแล้วรับระดับความเครียดได้ไม่เท่ากัน เพราะแต่ละคนโตมาไม่เหมือนกัน ที่ทำให้เราเป็นเราแต่ถามว่าเราฝึกได้ไหมมันฝึกได้นะใบเตย